ครับหนูชื่อเด็กชายดาราธีระชื่อเล่นน้อง เอ่อ หนูปหนึ่งทับสอง ชื่อราชภัฏสองสองร้อยปี
จะพูดเรื่องอะไรห้ามเงียบพูดเรื่องอะไร
เรื่อง น้อง ไปเล่นบอลบอล
อ๋อไปเล่นบ้านบอล
ตรงนี้อ่ะ
อืมแล้วไงต่อ
ตรงนี้อ่ะ
ครับ
แล้วเราตกลงไปตายอ่ะ
อ๋อตกไม้ตายเลยเหรอ
อืม อืมอืม ก็ว่านักเก่งก็ ก็ไปที่น้ำลึก
อืมอืมอืม
เออ ที่สระน้ำตก
อืม
ก็ ให้มัน มันก็มาเลือก
อืม
เลือกก็จะไปหาหมอ
อืม
ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ